ตัณหาเป็นเครื่องมือเพื่อจะปราบตัณหาเป็นระดับระดับ อยู่มาอีกปีต่อมา พวกนี้ก็นึกกันมาได้ว่าเอ๊ะ ทำไมพระเวสสีบวชได้เราก็บวชได้สินะ จะเก่งสักขนาดไหนพระเวสสีก็มีลูกมีเมียมีอะไรเหมือนกับเรา ทั้งห้าร้อยนี่ก็พากันสมาทาน อุโบสถนั้นแล้วต่อมาก็ไปขอบวช เป็นพระด้วยกันห้าร้อยรูป พระเวสสีก็นึกต่อไปอีกว่าถ้าอย่างไรบวชมันก็เท่ากันหมดแล้ว เราจะต้องเก่งกว่าพวกนี้ ขอลาอุปัชฌาย์อาจารย์ ศึกษาธรรมมาพอสมควรแล้วกระผมขอปลีกตัวออกไปอยู่ในที่เร้นปหิ ตัดโตเป็นบุคคลผู้ส่งออกไปเพื่อจะฝึกตน ก็หลีกจากพวกไปไปกระทำความเพียร ทำไปทำมาไม่นานนักพระเวสสีสำเร็จเป็นพระอรหันต์ หลังจากนั้น ทั้งห้าร้อยภิกษุนี้บอกว่าพระเวสสีไปได้เราก็ไปได้ ขออบรมกรรมฐานก็ไปทำความเพียร เอาไปมาทั้งห้าร้อยเนี่ย ก็กลายเป็นพระอรหันต์ไปหมด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาศัยตัณหา เจริญกุศลธรรม หลังจากนั้นก็ละตัณหา อาศัยตัณหาไปปราบตัณหา บางทีท่านก็ใช้คำว่ามานะ ถือตัว แข่งดีถือไปถือไปไปถึงจุดนั้นมันก็ทิ้งมันเอง เพราะฉะนั้นพวกเรามานี่ ถ้าพอจะใช้ตัณหาบ้างก็ใช้นะ ยังมีอีกเพื่อนของพระอานนท์เป็นนักบวชนอกศาสนา โสทัดกันไป เป็นนักบวชนอกศาสนามาถามพระอานนท์ว่า ท่านอานนท์ผู้เจริญ การประพฤติพรหมจรรย์ในศาสนาของท่านเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อละ ฉันทะ คือความพอใจ อ้าว ละอย่างไรละฉันทะ พระอานนท์ก็บอกว่าละฉันทะด้วยฉันทะ ฉันทะ วิริยะ จิตตะวิมังสา พอใจ ฝักใฝ่ ใคร่ครวญ ภาคเพียร พอใจฝักใฝ่ภาคเพียรใคร่ครวญ แน่ ในเมื่อท่านกล่าวว่าจะ ประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์เพื่อละความพอใจคือฉันทะ แล้วท่านก็ยังคว้าเอาฉันทะ มันจะไปละฉันทะได้อย่างไร พระอานนท์ก็เลยสอน ย้อนสอนคืนว่าตัดชั้นโตอนิยาอานิง เหมือนเอาเอาลิ่มตอกลิ่ม มีลิ่มใหญ่ๆคาอยู่ก็เอาลิ่มเล็กๆตีจีมเข้าไปใกล้ๆมัน พอมันอ้างมันก็ดึงอันใหญ่ออกมา ช่างไม้ผู้ฉลาดย่อมตอกลิ่มด้วยลิ่มเพื่อจะดึงลิ่มออกมา ฉันใดบุคคลผู้มีปัญญา ก็ เจริญอินทรีย์ เพื่อ ปราบอินทรีย์เจริญฉันทะเพื่อจะปราบฉันทะเจริญความพอใจเพื่อจะละความพอใจ คนนี้ก็ยังงงขึ้นมาอีก ท่านก็เลยบอกว่าสมมุติว่าท่านต้องการจะมาสู่อารามนี้ ก่อนที่ท่านจะมาสู่อารามนี้ท่านทำอย่างไร ผมก็ต้องคิดจะมาซะก่อน ในเมื่อท่านคิดจะมาแล้วเป็นอย่างไรก็พอใจที่จะมา เริ่มต้นด้วยความพอใจ เมื่อพอใจที่จะมาแล้วก็ฝักใฝ่ พยายามจะมาให้ได้ นะฉันทะแล้วนะ วิริยะก็ภาคเพียร จิตตะก็ฝักใฝ่วิมังสาใคร่ครวญ ผมก็ต้องพอใจซะก่อนแล้วก็ใฝ่ใจหลังจากนั้นก็ภาคเพียรเดินมา จนมาถึงอาราม เมื่อมาถึงอารามแล้วความปรารถนาความพอใจที่จะมาอารามนี้ ยังมีอยู่หรือไม่ หมด ไม่รู้จะพอใจอยากมาทำไมมันถึงแล้ว ฉันใดก็ฉันนั้นประพฤติพรหมจรรย์นี้เพื่อละความพอใจแต่อาศัยความพอใจนี้พยายามไปจนถึงการละความพอใจ ท่านทั้งหลายมาที่นี่พอใจจะมาไกล ไกลบางท่านอาตมาเห็นแล้วสงสารนะ สงสาร พ่อแก่แม่เฒ่าบางคนขึ้นรถหลายทอดหลายตอนจาก สิงห์บุรีจากสุพรรณบุรีปทุมธานี ป้ายไกลๆบางทีหลงเลยไปอีกก็มี บางท่านมาจากนู้นสุราษฎร์มาจากนครศรีธรรมราชจากเมืองลุ่งมาจากปากใต้มาไกลๆมาด้วยความพอใจอยากถึง แต่เมื่อถึงนี้ความอยากที่จะถึงพอใจที่จะมาให้ถึงมันหมดไปแล้ว นี้ก็เหมือนกันเราก็เอาสิ่งเหล่านี้มาปราบกันดูสิ มองดูสามเณรน้อยๆมองดูคนอื่นวันเณรน้อยๆนี่ทำไมตื่นมาเจริญสมาธิได้เขาก็คนเหมือนกับเราทั้งนั้นก็มองดูแม่ใหญ่แก่ๆเฒ่าๆอายุของท่านก็มากแล้ว เลี้ยงลูกจนเต็มบ้านเลี้ยงหลานจนเต็มเมืองกระดูกกระเดี่ยวคดงอหมดแล้ว ทำไมจึงอดจึงทนเหลือเกินแล้วเราล่ะ นี่ปลุกเรามันขึ้นมา หลังจากนั้นมันก็ค่อยๆเกิดความเข้มแข็งขึ้นมาอย่างนี้เรียกว่าปราบอินทรีย์ด้วยอินทรีย์เหล่านี้ อินทรีย์บางอย่างเป็นอินทรีย์ของกิเลสความเป็นใหญ่ เอาที่นี้วกมามาถึงการเจริญอานาปานสติดังกล่าวแล้ว เมื่อกี้เราพูดถึงเราสวดกันว่าอานาปานสตินี่สันโตปณีโตอเสจนะโกสงบปราณีต ชื่นใจ อเสจนะโกนี่แปลว่าเย็นชื่นใจ ถ้าเราเจริญอานาปานสติดูลมหายใจเข้าใจออกนี่ทำให้มันถูกนะ มันจะมีความพอใจไปเป็นลำดับ มันจะเตรียมเอาความสดชื่นไว้ให้แก่เราอยู่ตลอด สังเกตให้ดีๆเมื่อกี้ในสูตรนี้ท่านบอกว่า ถ้าเธอทั้งหลายจักพึงหวังปรารถนาว่า กายของเรานี้อย่าได้ลำบาก ตาของเราอย่าได้ลำบาก จิตของเราก็จักพึงหลุดพ้นจากอาสวะ ทั้งปวงเพราะความไม่ยึดมั่น เธอจงทำไว้ในใจให้ดีๆซึ่งอานาปานสตินี้เล นี่ไม่ต้องเอาภาษาบาลีมาพูดว่าแต่เฉพาะภาษาไทย ท่านบอกว่าให้ทำไว้ในใจดีๆนะไม่ใช่ทำเล่นๆอยากให้กายไม่ลำบากเดี๋ยวนี้นั่งสมาธิรู้สึกกายลำบากไหมปวดแข้งปวดขาตึงเครียดปวดร้าวไหมมันร้อนไหมมันปวดหัวไหม นั่นกายลำบากแล้ว ตาเป็นอย่างไรบางท่านนั่งสมาธิปวด เบ้าตาเหมือนตาจะหลุดตาลำบากไหม บางท่านเพ่งจ้องมองไปจนน้ำตาไหลก็มีมันลำบากไหม ทำอย่างไรตานี้จะไม่ลำบากกายจะไม่ปวดร้าว ทำอานาปานสติให้ดีๆสังเกตลมให้ดีๆทำลมให้ระงับหายใจอย่างไรตัวจึงจะเย็น หายใจอย่างไรตัวร้อน ตานี้หลับแล้วมันเย็นหรือลืมตาแล้วมันเบา ปรับ สังเกต ทำให้ดีๆไม่จำเป็นจะต้องหลับตาและไม่จำเป็นจะต้องลืมตาแล้วแต่มันจะเหมาะสม บางคนหลับตาอาจจะไม่เหมาะความคิดพล่านไปไกลทั้งร้อน ทั้งรู้สึกจะกดจะบีบ แต่บางคน หลับตาแล้วสบาย ความคิดก็ไม่วิ่งว่อนไปไกลสบายจนหลับ บางคนลืมตาแล้วสบายความคิดก็ไม่ไกลวนไปเวียนมาอยู่เพียงแค่นี้ควบคุมได้แต่ถ้าหลับตาแล้วไปไกลลิบ ทีนี้ เราก็ต้องศึกษาสังเกตว่าจะทำอย่างไร หายใจอย่างไรตัวจึงเย็นหายใจอย่างไรตัวจึงร้อน ทำให้มันร้อนเป็นทำให้มันเย็นได้อยู่ในลมหายใจ เมื่อสามารถทำให้ร้อนเป็นเย็นได้ท่านจะไม่เป็นหวัด อากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยท่านปรับอุณหภูมิในตัวของท่าน เวลาหน้าร้อนเราทำให้มันเย็นๆเวลามันหนาวเราทำให้มันอุ่นมาตั้งแต่ในท้องก็ได้ เพ่ง เข้ามาใกล้ๆร้อนอุ่นมาตั้งแต่ในท้องผ้าห่มพื้นน้อยๆก็ได้ แต่ถ้ากระดูกกระดิกสมาธิเคลื่อนแล้วมันก็หนาว ออกจากสมาธิแล้วหนาวเพิ่มเข้าไปอีก เราสังเกต ไปอยู่ต่างประเทศเมืองนอกเมืองนาหิมะตก ฝรั่งเป็นหวัดเรายังไม่ต้องเป็นก็ได้ เอาให้มันเก่งๆหน่อยนักเลงสมาธิ นี่อานาปานสติมันละเอียดนะ และจิตใจจะสดชื่นแจ่มใส ทำงานก็ได้มาก หลับน้อยตื่นนาน หลับแป๊บเดียวมันก็อิ่ม ตื่นขึ้นมาก็แจ่มใสเบิกบาน ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงสอน ในพระไตรปิฎกเล่มที่หนึ่งนี่เราจะเห็นเรื่องราวจำเป็นที่จะต้องสอนอานาปานสติ ไปเปิดเล่มที่หนึ่งดูวินัยปิฎก ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ถ้าเป็นภาคภาษาบาลีนะภาษาไทยก็ ข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเล่มที่หนึ่งนี่ แต่หน้าไม่ตรงกันบาลีกับไทย พระพุทธเจ้าท่านจำเป็นต้องสอนอานาปานสติพระฆ่าตัวตาย พระทั้งหลายพระพุทธเจ้าท่านท่านเหนื่อย อยู่ที่เมืองเวสาลี ที่เมืองเวสาลีนะที่ป่ามหาวันท่านก็บอกว่า เราจะขออนุญาตอยู่ในที่หลีกเร้น ภาษาพระท่านเรียกว่าปฏิสันลีนวิหาร ถ้าเป็นสมัยนี้ก็บอกว่าไปเข้ากรรมฐาน แต่ในสมัยพุทธเจ้าพุทธกาลคำว่าเข้ากรรมฐานไม่ปรากฏเห็น พวกเรานี่เก่งเหลือเกินเข้ากรรมฐานเมื่อมันเข้าแล้วมันก็ออก อาตมาเลยเรียกว่ากรรมฐานแคปซูล เข้าไปในนั้นแล้วก็ออกมาจากแคปซูล ความจริงบวชแล้วเนี่ยมีกรรมฐานโลดกรรมะแปลว่าการกระทำการกระทำคือการงานแห่งจิต ไม่ว่าเราจะพูดจะทำมันต้องเริ่มที่จิตคิดจิตคิดนั้นก็คือการกระทำทางจิตฐานะแปลว่าที่ตั้ง ที่ตั้งลงแห่งการกระทำทุกอย่าง หมายถึงจิตอันเป็นที่ตั้งแห่งวาจาเป็นที่ตั้งแห่งกาย ไม่ว่าเราจะพูดจะทำมันต้อง จิตทำงานซะก่อนคิดก่อน กรรมฐานก็คือสิ่งที่จะไปควบคุมจิตให้จิตมีที่ตั้ง เป็นหลักเป็นแหล่ง ไม่ไปตามอำนาจสัญชาตญาณดิบๆพระพุทธเจ้าท่านคงเหนื่อยเพราะสมัยก่อนต้องเดินไกลๆนะ เดินไกลๆเดินมาเมืองกบิลพัสนี่ก็หกสิบโยชน์ โยชน์หนึ่งก็สิบ สิบสี่กิโล ท่านก็เดินวันละสิบสี่กิโลสิบสี่กิโลสองเดือน เราทุกวันนี้แป๊บเดียวถึงแล้ว Telecommunication System ไป ประเทศอินเดียไปกินข้าวเช้าที่โน่นก็ได้ ท่านเหนื่อยท่านก็ขอเราจะอยู่ในปฏิสันลีนวิหารในที่หลีกเร้นผู้ใดไม่พึงเข้าไปรบกวนเรายกเว้นภิกษุผู้นำบิณฑบาต ท่านอยู่ของท่านเฉย อยู่แล้วก็ พระอานนท์ก็นำอาหารไปส่ง ก่อนที่ท่านจะไปนี้ท่านสอน ภิกษุทั้งหลาย ให้พากันเจริญอสุภกรรมฐาน ให้พากันเจริญอสุภะ ให้เห็นความน่าเกลียด อสุภะความไม่งาม ร่างกายนี้น่าเกลียดน่าชัง ให้เห็นแต่สิ่งที่เป็นปฏิกูลในร่างกาย แล้วจะถอนจาก ราคะธรรม ที่มีอำนาจในจิตในใจจะไม่มีสิ่งที่กำหนัดโดยเฉพาะเรื่องทางเพศ ท่านได้สอนไว้อย่างนี้ แล้วท่านก็เข้าไปอยู่ในปฏิสันลีนวิหารแต่เวลาที่ท่านอยู่นั้นท่านก็อยู่ด้วยอานาปานสติ ชัดเจนมากที่อิจฉานังคละสูตร สังยุตตนิกายมหาวารวรรคเล่มที่สิบเก้าข้อที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆไป พระพุทธเจ้าสอนให้ชัดเจนเลยว่าออกมาแล้วสามเดือน ท่านไปอยู่ในปฏิสันลีวิหารที่ป่าไพรสนอิจฉานังคระ ที่ใกล้ๆเมืองอิจฉานังครนคร สามเดือนท่านไม่ได้พูดจากับใครท่านอยู่เฉยพระอานนท์นำอาหารไปส่ง พอออกมาแล้วภิกษุทั้งหลายก็มารุมมาตุ้ม พระพุทธเจ้าก็ถามภิกษุทั้งหลายมีบ้างไหมนักบวชศาสนาพวกเดรัจฉีปริพาชกอเจลกทั้งหลาย ถามพวกเธอว่า พระศาสดาของพวกเธอ เข้าไปอยู่ปฏิสันลีนวิหารอยู่เฉยๆสามเดือนเนี่ยอยู่ด้วยอะไร อยู่ด้วยวิหารธรรมอะไรมีบ้างไหม มี มีแล้วพวกเธอตอบว่าอย่างไร ภิกษุเหล่านั้นก็บอกว่าข้าพระองค์ทั้งหลายได้อาศัยพระผู้มีพระภาคเจ้าอาศัยธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ผู้เป็นเจ้าของแห่งธรรม ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงบอกเองเถิด พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า ถ้าจะมีผู้ใดถามเธอ พวกนักบวชนอกศาสนาทั้งหลายถามว่าพระตถาคตเจ้าพระศาสดาของพวกเธออยู่ใน ที่หลีกเร้นสามเดือนปฏิสันลีวิหารนี้อยู่ด้วยธรรมอะไร วิหารธรรมข้อไหน เธอพึงบอกเขาว่าเราเป็นอยู่ตลอดด้วยอานาปานสติสมาธินี้เล ถ้าเธอจะกล่าวให้ถูกต้องพึงกล่าวว่าธรรมเป็นที่อยู่ของพระพุทธเจ้า ธรรมเป็นที่อยู่ของเหล่าพระอรหันต์ธรรมเป็นที่อยู่ของพรหม ธรรมเป็นที่อยู่ของพระอเสขะธรรมอันเป็นที่อยู่ของ พระเสขะผู้ยังต้องศึกษาอยู่ ถ้าเธอจะกล่าวให้ถูกพูดให้ถูกก็จงบอกว่าอยู่ด้วยอานาปานสตินี่แหละ มากนะเกินคนในพระไตรปิฎกหลักฐานวิชาการที่พระพุทธเจ้าสอนยืนยันให้เรากระทำแต่ในพระไตรปิฎกเล่มที่หนึ่งนี่มันมีเรื่อง ปฏิสันลีเหมือนกัน แต่ไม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 ่ได้ถามแบบนี้ ท่านไปอยู่ในป่า ประมาณครึ่งเดือน พระทั้งหลายที่ อยู่ข้างนอกก็เจริญอสุภะ จิตเกิดสมาธิ หลังจากนั้นก็เห็นตนเองนี่น่าเกลียดน่าชัง เหมือนซากศพเน่าๆที่ห้อยแขวนอยู่ในตนในตัวแล้วรังเกียจตนเอง ในที่สุดก็อยากตาย ไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ทีนี้มันก็หลงทาง ก็เกิดวิภวะตัณหาตัณหาอีกชนิดหนึ่งตัณหาฝ่ายลบ ร่างกายของเรานี่น่าเกลียดน่าชังร่างกายคนอื่นก็เหมือนกันไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ทำไม ก็ไปวานกันให้ฆ่า บางทีก็เอาบาตรไปจ้างเอาจีวรไปจ้าง มีตาเถนคนหนึ่งสมณะปุตตกะผมหลอมแหลมผมบางๆหมอคนนี้ก็กลัวอยู่แต่ได้ยินพระเหล่านั้นอ้อนวอนท่านจงประหารจงเอาศาสตราเอาดาบนี่ตัดสรีระตัดคอของเราเราจะให้บาตรเราจะให้จีวร ไม่บาปหรอกสงเคราะห์เราเราปรารถนาเราต้องการจะหนีจากโลกจากภพนี้ หมอคนนี้ก็ไปตัดคอคนโน้นบ้างตัดคอคนนี้บ้าง วันหนึ่งสิบองค์ยี่สิบองค์ไปล้างดาบที่ริมฝั่งแม่น้ำวคุมุหาล้างดาบในน้ำแดงเถือก เห็นเลือดแดงๆแล้วก็นึก แม้เราเนี่ยคงจะบาปหน้าดูเลยเว้ย ไม่เอาแล้วเว้ยที่นี่สลดใจเห็นเลือด ในขณะคิดก็มีเทวดามิจฉาทิฏฐิ ก็ พูดขึ้นมาว่าท่านทำเถิดฆ่าเถิดได้บุญสงเคราะห์ พระเหล่านั้นจะได้ไปนิพพานไปพรหมโลกเร็วๆอย่าลืมว่าเทวดานี่มีทั้งสัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิ เทวดาศาสนาอื่นก็มี เพราะเทวดาก็คือปุถุชนธรรมดาแต่ได้ทำดีบางอย่างเทวดาศาสนาคริสต์ก็มีเทวดาศาสนาอิสลามศาสนาพราหมณ์ฮินดูโปรเตสโรอัสเตอร์มีทั้งนั้น เราเห็นไหมล่ะพวกสหประชาชาติเขาถือศาสนาอะไร เวลาบ้านเมืองใดเดือดร้อนเขาก็ไป บริจาค แผ่นดินไหวเมื่อปีที่แล้วที่รัฐมหาราชประเทศอินเดียนู่นอเมริกามาถึงก่อนแล้ว พวกถือศาสนาคริสต์เอาของมาบริจาคมาช่วยทำไมเขาจะเป็นเทวดาไม่ได้ แต่เทวดาเหล่านั้นไม่นับถือศาสนาพุทธก็มีเทวดามิจฉาทิฏฐิก็มีก็ไปช่วยคนให้เกิดมิจฉาทิฏฐิขึ้น มันก็เป็นอย่างนั้นอย่างสมมติว่าในนี่ ถ้าท่านมาอยู่ที่นี่ ท่านจะเห็นบางสิ่งบางอย่าง หรือที่อื่นวัดวาอารามอื่นตรงไหนครูบาอาจารย์ที่แนะนำพร่ำสอนหลักธรรมติๆท่านมักจะเห็นคนใกล้ๆไม่ค่อยเข้าวัด แต่มีทุกคนไกลๆ ที่นี่ก็เหมือนกันเนี่ยมากันทั่วประเทศ ลองถามดูว่าในบ้านนี่มีกี่คนมาปฏิบัติธรรม อย่างเก่งก็มาดูเราบางทีก็คิดว่าพวกนี้พวกไม่มีความคิดเขาว่า มานั่งหลับหูหลับตา ว่าภาษาเฮาว่าพวกบ่มีความคิดซุ่มนี่มันนั่งรับหูรับตาแต่เด็กแต่เดิน เขาพูดผิด พวกนี้พวกความคิดมาก นั่งคิดเนี่ยนั่งคิด อยู่บ้านยังไม่ได้คิดมากเท่ากับมานั่งอยู่ตรงนี้แต่เขาไม่เคยนั่งเขาบอกว่าพวกบ่มีความคิด มานั่งรับหูรับตาตากหมอก หนาวอยู่ใต้ป่าต้นไม้ ความจริงเขาไม่เคยทำ พวกอยู่ใกล้ๆนี่บางทีนะพวกเทวดามิจฉาทิฏฐิเขาไปคอยสิงสู่กั้นกลางเอาไว้ไม่ให้เข้ามาใกล้ไม่ให้มาสนับสนุน แต่เทวดาสัมมาทิฏฐิเขาอยากได้บุญเขาไปหาสิงคนอื่นที่พอจะเป็นสัมมาทิฏฐิไกลๆช่วยกันมานั่นนั่งอยู่ข้างหน้า นั่น เจ้าของร้านไอ้หนึ่งอำเภอเซกาหนองคาย กลางวันมาไม่ได้ขายของกลางคืนพอค่ำมาปิดร้าน เอาเพื่อนเอาฝูงมาฟังธรรม เอาข้าวปลาอาหารเอาอะไรมาเข้าโรงครัวนู่นจังหวัดหนองคายฟังนู่น พอฟังเทศเสร็จกลับ พรุ่งนี้เช้าตอนเย็นมาอีกแล้ว เป็นที่บางทีเทวดาสัมมาทิฏฐิเขาไป สิงไปสู่ไปชักไปชวนเขาก็อยากได้บุญ บางทีไปชวนใกล้ๆท่านเห็นอาหารที่มาส่วนมากมาจากหลายจังหวัด แถบลุ่มแม่น้ำโขงนี่หลายๆอำเภอ จังหวัดอื่นสกลนครกาฬสินธุ์มุกดาหารนครพนมหนองคายเมืองเลย เอาบางมาไม่ได้ก็เอาข้าวปลาอาหารมาส่งกลับไป หาอยู่บ้านอื่นนั่นนะมา เทวดามิจฉาทิฏฐิกั้นกลางไว้ก่อน พระพุทธเจ้าเองก็เจอหมู่บ้านปัญจพามณศาลา ไปบิณฑบาต ชาวบ้านทั้งหลายคิดว่าจะใส่บาตรเอาบุญ แต่ถูกพวกพญามาร เข้าไปสิงสู่จิตใจก่อนพวกเทวปุตตมาร ไม่มีใครใส่บาตรให้พระพุทธเจ้าเลย เดินบาตรเปล่าๆมา จะกล่าวไปใหญ่ลูกศิษย์ชั้นปลายแถว สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าปีอย่างนี้ ก็ย่อมเจออย่างนั้นแหละ ทีนี้เทวดามิจฉาทิฏฐิเดี๋ยวบอกตะเถน สมณกุตกะว่าฆ่าเลยฆ่าเลย ตัดคอพระนั้นได้บุญเยอะ ได้บาตรใหม่ได้จีวรใหม่ด้วยสงเคราะห์ท่านเหล่านั้นให้ขึ้นสวรรค์ให้ไปพรหมโลกไปนิพพานหมอนี่ก็เหิมเกริม ฆ่าได้ทั้งวัน พระพุทธเจ้าออกมาที่นี่ หลอมแหลม พระอานนท์ร้องไห้ขี้มูกโป่งเสียใจ เธอร้องไห้ทำไมอานนท์ ทำไมพระสงฆ์ที่เคยมีจำนวนมากในเมืองเวสาลีป่ามหาวันเนี่ย บัดนี้ไปไหนหมดบางตาแม้แต่ผ้าเหลืองๆก็หาดูได้ยาก พระอานนท์ก็เสียใจร้องไห้เล่าให้ฟังว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนที่จะเข้าไปสู่ปฏิสันลีนวิหารนั้น ได้แสดงธรรมอันสัมปยุตด้วยอสุภกรรมฐาน ภิกษุเหล่านั้นประพฤติธรรมแล้วก็เกิดทิฏฐิวิปลาส ความเห็นผิดพลาดไปอยากล้มอยากตายต้องฆ่าตนเองตายบ้างวานคนอื่นบ้าง ขอเถิดนิมนต์เถิดพระผู้มีพระเจ้าผู้เจริญ จงอนุเคราะห์ด้วยธรรม อันอื่นที่มันสงบปราณีตไม่ตื่นเต้นไม่หวาดเสียวไม่เป็นอันตรายเหมาะแก่คนทุกๆคนทุกๆจริตทุกๆเพศทุกๆวัย ขอให้เปลี่ยนแนวสอนใหม่เถอะ ในพระอานนท์นิมนต์ ถ้าเราฟังแล้วอาจจะคิดว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าก็ผิดพลาด เรายังเข้าไม่ถึงความเป็นจริงกฎเกณฑ์แห่งอิทัปปัจจยตากฎเกณฑ์แห่งกรรม ว่ากันว่าภิกษุเหล่านั้นแต่ก่อนเคยทำบาปกรรมไว้เยอะ เคย ใส่ยาพิษลงไปในน้ำเคยเข่นฆ่าสัตว์ทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นจึงมารับ กรรมอันนี้ จึงเกิดวิปลาสอย่างนี้ คนที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมในบางคนก็มีทิฏฐิวิปลาส มีความเห็นความเข้าใจผิด ต่างๆนานาโจง ทั้งหมดนั้นบางทีก็มาจากบาปจากกรรมจากอะไรมีอยู่กรรมเก่าๆมีมันคอยเบาคอยบังคอยอะไรเอาไว้ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าอานนท์ถ้าอย่างนั้นภิกษุมีเท่าไหร่ ในนครเวสาลีในป่ามหาวันไปเรียกมาให้หมดนะ ไปเรียกมา พอภิกษุทั้งหลายมาหมดทีนี้พระพุทธเจ้าก็แสดง อานาปานสติภิกขเว ภาวิตาพหุลีกตาสันโตปณีโตอเสจนะโก ภิกษุทั้งหลาย สมาธิอันประกอบไปด้วยสติในลมหายใจเข้าหายใจออกนี้แล เป็นธรรมอันทำให้เกิดความสงบ ละเอียดปราณีต สดชื่น ในจิตในใจ เป็นธรรมอันทำให้เกิดความผาสุกแห่งจิตทำจิตไม่ให้เป็นทุกข์กัดกลุ่ม เป็นการเจริญที่นิ่มนวลที่สุด ถ้าพูดภาษาสมัยนี้เรียกว่าเชือดนิ่มๆเชือดกิเลสนิ่มๆ ไม่โผงผาง จะทำให้เกิดความผาสุกแห่งจิต การเจริญอานาปานสตินี้จะเหมือนกับฝนตกในหน้าแล้ง หน้าแล้งฝุ่นธุลีละอองฟุ้งตลบ ฝนหาใหญ่ตกลงมาแม้จะไม่ใช่ฤดูฝน ตกลงมาในหน้าแล้ง ก็ทำให้ฝุ่นธุลีละอองนั้นสงบอันตรธานหายไป จิตที่ฟุ้งอยู่คิดอยู่กลุ่นอยู่ด้วยอนาคตด้วยอดีตวุ่นวายอยู่ ถ้าจับ สติไว้ในลมหายใจเข้าออกเข้าออกไม่ให้มันหลุดจากกันไม่นานนักก็สงบระงับ เหมือนฝนตกลงมาในหน้าแล้งฝุ่นธุลีละอองก็สงบระงับอันตรธานฉันใด อานาปานสติสมาธิที่บุคคลกระทำให้มากเจริญให้มากนี้ก็เหมือนกัน คำว่าบาปอกุศลธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้วก็อันตรธานไปนั้นหมายถึงความคิดชั่ว ความคิดคุ้นไปทางกาม ความคิดคุ้นไปทางเกลียดชังความคิดที่คุ้นกุนอยู่ไปด้วยความพยาบาทเบียดเบียน มันจะสงบระงับ ทันที อย่างเรามานั่งอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่รักมันก็ชัง อยู่นี่เดี๋ยวมองดูคนโอ้เป็นตะสั่งแท้อีนายอันนี้มันว่าโลดออก จิตนั้นมันว่าเองกิเลสมันพาว่า มองดูคนโน้นน่ารัก แต่คนนี้ไอขึ้นมาก็น่าชังกิเลสมันพามาเฮ้ยจะเป็นคนไอเนาะ จะบีบคอรัดเองกำลังนั่งคักๆนวดว่ะ กิเลสมันพาพูดอันนี้แหละที่เรียกว่าอกุศลธรรมอันลามก แต่ถ้าเราจับลมหายใจละเอียดมันจะค่อยๆเบาลงบางลงเกลียดใครก็ไม่เกลียดนัก ชังใครก็ไม่ชังนักแหละทีนี้รักใครก็ไม่รักแบบ ที่จะไปอะไรอาวรณ์ผูกพัน ผู้ที่เจริญอานาปานสติดูดีๆเหมือนคนใจใจจืด ไม่ค่อยผูกพัน ปากหวานๆกับใครก็ไม่เป็นหรอกพูดซื่อๆไปก็แล้ว ใครจะเอาเงินเอาทองมาถวายเป็นกือเป็นแสนล้าน ให้พรให้อะไรไปธรรมดาแล้วก็แล้วจิตใจมันจะเป็นอย่างนั้น เห็นอะไรต่ออะไรมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเหมือนลมเข้าในจมูกเหมือนลมออกไป อานาปานสติลมหายใจนี้ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่น ท่านจึงบอกจึงสอน จะให้กายนั่งได้สบายๆนานๆก็ทำได้จงทำไว้ในใจให้ดีๆควบคุมลมหายใจให้ละเอียดจนลมหายใจแผ่วเบาโจนมันสงบระงับไม่มี